เอาครับ อยู่กับผมช่องอนุชา channel มาดูดัมซิ่งดินส่วนครับ ตาส่วน ตาส่วน ตาส่วนดัมซิ่ง งานแต่เช้าเลยเนาะ อู้ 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 ชันด้วย สบาย สบาย โอ้ย งานหมูอีกแล้ววะเนี่ย ขนาดทำไมจอด ลงไหน เฮ้ย สัมภาษณ์หน่อย รถไหล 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 ลงไหนนี่ ลงไหน กลับบ้านอีกแล้ว นี่ ขึ้นสบายสบายเลยเนาะ หมอเออ ขึ้นสบายสบายเลย ข้างในสีส้มๆ ครับ รถคันนี้แหละ คนขับเจ้าชู้ เจ้าชู้มาก เมียมาก วันนี้เอาเจ้าฟอร์ดออกมาครับ ทางผ่านครับ แวะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง มาดู 8C ครับ ไอ้ฟุก ลูก สวยครับนี่ 8C คันนี้สวยๆ เลย คันนี้ก็เจ้าชู้คือกันนี่ นั่งโซเลรองานครับ